สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆสู่ผู้สู่คนเช้านี้มาพบมาพ้อกันตอนเช้าสิพาออกกำลังกายอยู่ในครัวค่ะพี่น้อง แต่ปกติอันมีเวลาอันก็ออกกำลังกายมื้อละ 30 นาทีเสมอนะคะเนาะ ผู้ใดอยาก รักษาสุขภาพรักษาหุ่นไว้เนาะค่ะ กะออกกำลังกายกันอาทิตย์หนึ่ง 3-4 มื้อก็ยังดี ยังเฮาบ่ได้ออกเนาะค่ะ มื้อละ 20 ถึง 30 นาทีเนาะค่ะพี่น้อง มื้อใดที่เฮาออกกำลังกาย เฮาจะรู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าทั้งวันเนาะค่ะ แต่สำหรับอันนะคะ การออกกำลังกายของอัน อันจะเป็นการออกกำลังกายอยู่กับที่เนาะค่ะพี่น้อง อันออกกำลังกายอยู่กับที่แค่ว่ามื้อละ 30 นาทีเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็สามารถมี รูปร่าง ที่สวยงาม หรือว่าผู้ใดอยากรักษาสุขภาพอิหยังแบบนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าการกินของอันกินปกติเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> หิวอิหยังก็กินอันนั้นเนาะค่ะเนาะ แต่บางอย่างเฮา รู้สึกว่าเฮา กินบ่ได้อิหยังแบบนี้เด้อ เขา เอามาเริ่มกันเลยค่ะ ออกกำลังกาย 30 นาทีเนาะค่ะเนาะ อันเป็นคนออกกำลังกายง่ายๆเนาะค่ะ บ่เรื่องมากเนาะ เฮ็ดไปเลยค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็ได้ เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง หนังไก่ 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 หนังไก่เฮาแหม <laughs> อายุหลายแล้วเนาะค่ะ หนังไก่ก็เริ่มออกแล้วนะคะ แต่ส่วนมาก แต่ว่าก่อนอันจะเฮ็ดวิดีโออันก็ออกไปแล้วล่ะ 10 นาที <laughs> อันก็เลยว่าคิดว่า มาเฮ็ดวิดีโอ ส่วนมากอันออกกำลังกายก็ จะเป็นการออกกำลังกายง่ายๆ สบายๆเนาะค่ะ บ่ได้เรื่องมาก เฮาบ่ต้องไปจิมก็สามารถออกกำลังกายอยู่เฮือนได้ค่ะพี่น้องเด้อ จะว่าให้ฟัง ออกกำลังกายแบบง่ายๆ ย่างอยู่กับที่นะคะ ย่างอยู่กับที่ ออกกำลังกายอยู่กับที่ ปึ๊บ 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 อันนี้ก็ออกกำลังกายมาเกือบ 12 ปีเต็มแล้วเนาะค่ะ ที่อันออกกำลังกายเนาะ 12 ย่าง 13 ปีเนาะ คือ มื้อใดที่เจ้าของบ่ได้ออกกำลังกาย จะรู้สึกว่า มัน เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยเร็ว บ่มีแฮงเนาะค่ะ เฮา เฮ็ดไปส่ำที่เฮาเฮ็ดได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่ต้อง เรื่องมาก หรือบ่ต้องอะไร แต่ว่าเฮาพยายามเฮ็ดจั่งใดก็ได้ที่มันบ่ให้บาดเจ็บเจ้าของเนาะค่ะเนาะ โอ้ แต่ก่อนอันขี้คร้านออกกำลังกายเนาะ พอ เฮามีแฟนฝรั่งเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็เริ่มสิ <laughs> รักษาหุ่นเจ้าของไว้เนาะ เพราะว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งที่อันปล่อยให้เจ้าของ กิน กินจะว่าแขนนี่ย้วยออกมาใหญ่เลย เป็นหนังไก่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ คืออย่างเราบ่ออกเนาะออกจาก20นาทีก็พอต่อมื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หรือว่า ย่างรอบเรือนหรือว่ายืนแกว่งแขนแกว่งหยังก็ยังดีเนาะค่ะเนาะเพื่อสิให้ เลือดลมสูบฉีดนะคะช่วงเช้าๆเนาะค่ะพี่น้อง แต่ อันออกกำลังกาย ตอนเช้าเด้อค่ะเพราะว่าหยังต้องออกตอนเช้ารู้บ่ค่ะพี่น้องเพราะว่า ปกติอันออกไปแล้วตัวนี้อันมาเว้าซื่อเนาะคือเราอยากเฮ็ดท่าใดก็เฮ็ดไปเลยค่ะพี่น้อง เฮ็ดท่าที่เราคิดว่ามันจะลดส่วนไหนแบบนี้นะคะเนาะ เป็นหยังอันต้องออกกำลังกายตอนเช้าเพราะว่าหยังเพราะว่าตอนเช้า เป็นการ ตื่นแล้วก็เฮาบ่ทันขี้คร้านเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็อีกอย่าง เฮาก็ แปรงฟันแล้วก็กินน้ำเปล่าอย่างเดียว กินน้ำเปล่าลงไปแก้วนึงแล้วก็ออกกำลังกายเลยค่ะพี่น้อง อย่าเพิ่งไปกินข้าวเช้าได้ ถ้าเจ้าไปกินเบรกฟาสต์หรือข้าวเช้านะคะนะ เรามาออกกำลังกายบ่ดีได้ค่ะพี่น้อง อันเหนื่อย <laughs> แต่จริงอันก็ออกกำลังกายไปโดนเติมแล้วนะ คืออันจะมาบอกให้ฟังว่า คันเฮามีเวลาเนาะ10-20นาทีตอนเช้า ก่อนเฮาสิเฮ็ดอีหยัง เฮาออกกำลังกายก่อนเลยค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้สุขภาพแข็งแรงและรักษาหุ่นนำเนาะค่ะเนาะ เฮาอยากได้ท่าใดก็เฮ็ดไปเลยค่ะอยากได้ก้นก็เฮ็ดก้น อยากได้ หนังไก่ ลดหนังไก่เฮาก็เฮ็ดท่าลดหนังไก่ หรือเฮาอยากได้ ท่าลดหน้าท้องเฮาก็เฮ็ดท่าลดหน้าท้องค่ะพี่น้อง โอ้ เหนื่อยค่ะ การออกกำลังกายนี่ มันเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะคะ ขออนุญาตไปออกกำลังกายต่อก่อนเด้อค่ะเด้อ อันเอาอีกจัก10นาทีเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันมีปัญหาในนี่เนาะ หนังไก่ อายุหลายหนังไก่ย่าน แต่เราก็พยายามออกแล้วมันก็ได้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้อง สั่งมันเถอะเนาะ บ๊ายบาย หนังไก่ บ๊ายบายค่ะไปออกกำลังกายก่อน ขอฝากเพื่อนๆทุกคนมีเวลาออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ มื้อละ20หรือว่า30นาทีก็ได้เนาะค่ะ ดีต่อสุขภาพบ๊ายบายฝากกันวิดีโอหน้าค่ะ